สวัสดีค่ะทุกคนจากช่องปลายฟ้า channel นะคะ วันนี้ เราจะพาเพื่อนๆมาชมสวน บอนกับอโกนิมานะคะ มาดูอโกนิมานะคะ จากเปลี่ยนกระถางแล้วเนาะ รู้สึกว่า จะสีสวยงามสดใสเลยนะคะ เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้นะคะ รู้สึกว่าสีสันจะสดใสสวยงามนะคะ ดูสุขสมใจปองนะคะ จากที่ว่าต้น ไม่ค่อยสวยตอนนี้ก็ แตกยอดแตกหน่อออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ เปลี่ยนกระถางให้เขานะคะจาก ไซส์เล็กเป็นไซส์ใหญ่นะคะ มาดูรวยรายวัน อันนี้ช้างแดงนะคะเพื่อนๆดูช้างแดงนะคะ ช้างแดงงามมากนะคะ อันนี้ก็ จะเป็นอะไรนะ เขา อันนี้เขาให้มาเนาะไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเฮงเฮงเฮงนะคะเฮงเฮงเฮง เราจะปลูกฟอร์มกออย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพชรน้ำหนึ่งนะคะเพื่อนๆ กอเบิ่มเลยนะคะ แตกกองามมาก นะคะ อันนี้รวยรายวันนะคะรวยรายวันนี่เราก็ ตัดต้น เอาไปมั่งแล้วเพราะว่ามันแน่นเกินเนาะ แน่นมากก็เลยต้อง ตัดต้นออกบ้างนะคะ แน่นซะเหลือเกินนะคะ ตัดให้เขาโปร่งๆมั่งเนาะ บางทีใบใหม่ขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาไม่โผล่นะมันก็งอ นะคะ สวยงาม รวยรายวัน สวยงามมากอันนี้ก็เฮงเฮงเฮงนะคะ เราจะมีฟอร์มกอปลูกเป็นฟอร์มกอนะคะ อันนี้ก็จะเป็น มังกรคาบแก้วเนาะว่าจะ เอาออกไปปลูกข้างนอกเนาะ แถวนี้ก็จะเป็นอโกนิมาเป็นแถวยาวเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เรามาดูบอนสีบ้างนะคะบอนสี บอนสี บอนสีก็ มือใหม่หัดเลี้ยงนะคะ เลี้ยงบอนสีไม่ค่อยโตนะคะ ไม่รู้ว่า เขาบำรุง เห็นเขาบำรุงพวกอะไรนะ พวก เอ็มร้อยแล้วก็นมไข่ อะไรอย่างเงี้ย ไม่กล้าบำรุงนะคะ กลัว เพราะว่าเราแช่น้ำมาอย่างนี้ กลัวรากเขาเน่าเนาะ ว่าจะเอามีคนแนะนำให้เอา M100 มาฉีดนะคะ ยังไม่ได้ทดลองดูเลยนะคะ มือใหม่หัดเลี้ยง อันนี้ก็จะเป็นหลวงราชนะคะ ช่วงหน้าร้อนเขายุบใบโหเนาะ ยุบใบเยอะมาก อันนี้ก็ เริ่มจะแตก ใบแตกอะไรแล้วเนาะเนี่ยใบมันจะเป็นอย่างนี้เนาะเนี่ย โดนน้ำมากๆก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้องคุลิมาน องคุลิมานสวยมากนะคะ โตขึ้นสวยมาก นี่ก็องคุลิมาน องคุลิมานจะมีหลายต้นนะคะเพื่อนๆ ก็อัปเดตบอนสีกันไปเนาะ ดูฝั่งนี้มั่งนะคะ อันนี้ก็ให้ลูกแล้วนะคะ ชื่อบอนแต่ละชนิดจำได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ ป้ายก็ เอาออกหมด เป็นกระถางให้ก็ลืมใส่ ป้ายให้อีก ก็เลยไม่รู้ชื่ออะไรเป็นชื่ออะไรเลยนะ อันนี้ก็สุดปรารถนา ก็จะมีป้าย อันนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรเลยนะคะ ลืมละ ป้ายก็ไม่มีละ ที่ป้ายปักไว้เนาะมันก็จางหายหมดนะคะ ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรกันบ้าง เราจะเลี้ยงบอนนอกตู้นะคะ ไม่มีตู้ บอนนอกตู้ไม่ค่อยโตเนาะ โตช้ามากนะคะ บอนนอกตู้ นี่ดูอันนี้สวยงามนะคะ อันนี้จะเป็น บันดาลทรัพย์นะคะนี่ สวยงาม บันดาลทรัพย์ อันนี้ก็จะเป็น รวยล้นฟ้านะคะ รวยล้นฟ้า สวยตลอดกาล ดูพรหมพิมาดู กวักพระพรหมนะคะ เมื่อช่วงหน้าร้อนอุ้ย ใบเขายุบ หมดเลยนะคะอันนี้ก็เริ่มแตก หน่อแตกใบขึ้นมาใหม่แล้ว ใบเขายุบเหลือใบเดียวใบสองใบ คิดว่าจะไม่รอดแล้วเนาะก็ เดี๋ยวจะแยกนะคะ กวักพระพรหม ดูเขา พอฝนลงแล้วดูเขา แตกหน่อแตกกอเยอะมากนะคะกระถางเดียวนี่ ไม่รู้จะกี่ต้นเลยนะคะ กี่ต้นหลายต้น เยอะมาก หมักดินไว้ยังไม่มียังใช้ไม่ได้เนาะ ยังแยกหน่อไม่ได้หมักดินไว้ อันนี้ก็จะเป็นตระกูล ลิ้นมังกรนะคะ อันนี้ก็โดนฝนไม่ได้นะคะไม่ชอบน้ำ รดน้ำทีไรยอดเน่าทุกทีนะคะเพื่อนๆ ไม่ชอบน้ำพอฝนตกทีไรก็เน่านะคะ ยอดนี่เน่าเลย อันนี้จะเป็น อะไรนะ นกหงส์หยก นี่ แตกออกมามันก็แกนเนาะ ต้นไม่โต จะปลูกฟอร์มกอนี่ยากมากนะคะบอน เหมือนมันแกนเนี่ยแกนมันไม่โตนะคะ เปลี่ยนดินให้แล้วนะเนี่ย ดูปีกกินนารีนะคะ ปีกกินนารี ใบใหญ่มากนะคะ ใบใหญ่มากดู เท่าฝ่ามือ ก็จะมีบอนเก่าบอน โบราณเยอะนะคะ ดูนะคะ อันนี้ต้นยังเล็กๆอยู่เลย เลี้ยงบอนนอกตู้มันไม่ค่อยโตนะคะ ดูเพชรพันล้าน <laughs> ดูนะคะ เพชรพันล้าน แตกหน่อดีจริงเลยนะคะ แต่ไม่โตนะคะเนี่ย เราจะเลี้ยงฟอร์มกอก็คงจะเลี้ยงไม่ได้ซะแล้วนะ มันไม่เป็นฟอร์มกอให้นะ เนี่ยเป็นฟอร์มกออย่างเงี้ย สวย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู เศรษฐีเรือนนอก นี่ สวยงามมาก ตอนที่เขาร้อนๆเขาก็ยุบเนาะพอ ฝนตกมาโหดูนะคะ แตกกอกระพื้นมากนะคะ เศรษฐีเรือนนอก สวย สวยงามนะคะ